บทที่สอง การใช้สื่อสังคมออนไลน์ติดต่อสื่อสารทางธุรกิจ ทักษะการสื่อสารธุรกิจที่สำคัญ ทักษะการสื่อสารธุรกิจที่สำคัญ หนึ่ง ยิ้มและทักทายอย่างเป็นมิตร ช่วยให้ได้รับความเห็นใจ สอง เป็นการเตรียมประโยคสนทนา เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการเกริ่นนำ สาม ใช้คำที่มีความหมายและแม่นยำ เพื่อให้ความใจตรงกันและถูกกาลเทศะ สี่ เป็นผู้ฟังที่ดี แสดงถึงการให้เกียรติและเคารพ ห้า ให้คำแนะนำในเวลาที่เหมาะสม ห้ามขัดความคิดเห็น ควรอธิบายเหตุผล หก ให้ความเคารพลูกค้าเพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เจ็ด เชื่อมั่นในทัศนคติของตัวเอง ลูกค้าจะเลือกคนที่หนักแน่นและชัดเจน แปด พูดเข้าประเด็นหลักเพื่อไม่ให้เสียเวลา เก้า ควบคุมอารมณ์ขณะคุยกับลูกค้าเพื่อไม่ให้เกิดความน่าเชื่อถือ เครื่องมือสื่อสารทางสื่อออนไลน์ โซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ ยูทูบ สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ดีและมีประสิทธิภาพ G Suite for Business รองรับระบบการทำงานที่ช่วยพัฒนาการสื่อสารให้ดีขึ้น สามารถค้นหา จัดเก็บเอกสาร นำเสนอ และประชุมงานร่วมกันได้ Google Analytics สามารถวัดผลได้ครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่เข้ามา ช่องทางลูกค้า พฤติกรรมลูกค้า รวมถึงวัดผลการขายได้ Mailchimp เป็นระบบอีเมลมาร์เก็ตติ้งที่ช่วยทำการตลาดผ่านทางอีเมล ซึ่งช่วยรักษาลูกค้าทางการตลาดออนไลน์ได้ดี เอส อี โอ เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสให้ติดอันดับต้นๆ เช่น การทำโฆษณา บล็อก ช่องทางการโปรโมตสินค้าผ่านบทความ หากน่าสนใจก็จะเกิดการแชร์ต่อและทำประสบความสำเร็จ